สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาแบบกระเซาะกระเซิงด่วนๆนะ มาแบบด่วนๆแจ้งข่าวด่วนๆเลยนะคะ คือทางช่องเราอาจจะถูกการ ตัดการติดต่อนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลอิหร่านนะคะ ประกาศว่าจะตัดนะคะ YouTube Facebook นะคะ ทั้งหมดนะคะของประเทศอิหร่านนะอะไร เลยแจ้งมาให้เพื่อนๆทราบนะ ถ้าช่วงนี้หายไปอย่างไรนะคะ ก็ขอประทานอภัยด้วยจริงๆนะคะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ เขาอาจจะเปิดอินเทอร์เน็ตให้ใช้ได้นะคะ ใช้ได้เฉพาะโดยเฉพาะนะคะแอปของประเทศอิหร่านเท่านั้นนะคะ เขาจะตัด VPN นะคะ Facebook YouTube คือทุกสิ่งทุกอย่างนะ เขาจะล็อกให้หมดเลยนะคะ ซึ่ง บอกได้เลยว่ารัฐบาลประเทศนี้ เก่งมากๆนะคะเรื่องนี้ แล้วเขาเคยทำกับเราแบบนี้มา ครั้งหนึ่งแล้วนะคะว่าประมาณสักปี 2 ปีที่แล้วนะ ก็ ตัดแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วเขาจะปล่อยอินเทอร์เน็ต ให้เฉพาะบางแอปพลิเคชันของประเทศเขาเท่านั้น อย่างเช่น แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับรถแท็กซี่ หรือแอปพลิเคชันที่สำคัญ ในการดำรง ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะของแอปของประเทศของเขาเท่านั้นนะคะเขาจะตัด YouTube Facebook อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวด่วนๆให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบกันนะถ้าช่องเราหายไปสักพักหนึ่งก็ ประมาณนั้นนะ ถ้าได้ตอบคอมเมนต์ไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แสดงว่า เรา ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ มาแป๊บๆนะคะวันนี้ด่วนๆนะ เดี๋ยวจะอัพคลิปนี้ไม่ทันนะคะ ก็มาแจ้งข่าวกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะ ถ้ายังสมมุติว่ายังมีสัญญาณการใช้ อินเทอร์เน็ต ได้อยู่นะ อาจจะยังเห็นกันแวบๆ แต่ก็จะพยายามออกมา ให้ได้นะคะ <laughs> เขาล็อกเรา เราก็ต้องออกมาให้ได้เพราะว่าเราเก่งนั่นเองนะคะ ก็มาแจ้งข่าวด่วนๆ ติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคน ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ด่วนมากๆ มาแบบด่วนๆ ไปแบบด่วนๆ กระเซาะกระเซิงมานะจ๊ะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ